เฮียสกิลว่าเนาะ
เออ
เฮียสกิล
ก็ สวัสดีครับน้าๆเดี๋ยวเรามาตีเหยื่อสดกันนะครับอกไก่ เห็นปลาชะโดจิบเยอะนะครับ ก็เลยให้เพื่อนมาตกด้วย แต่ว่าไม่มีเลือดนะครับ ตีอกไก่ เพียวๆเลย ตอนแรกก็มาตีเหยื่อปลอมนะครับ แต่มันไม่กินเหยื่อก็เลย ลองอกไก่ดู
เดี๋ยวเลือดเจ้าของคลิป
<laughs> เดี๋ยวดูกันครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ ลองดูครับลองดู ช่วงพักเบรกครับ ตีอกไก่ Ep2 ครับผม เหยื่อสด ช่องฟิวสายออนฟิชชิ่ง สต็อปคลิปก่อน ช็อตเด็ด อย่างสวยอะ
เฮ้ย ฟันไปแล้ว
เห็นไหมวะ น่าจะเห็นด้วยวะไม่เห็น
เฮ้ยจิบบนเหยื่อว่ะฟิว
เออ นั่นแหละปลามันเข้าเหยื่อ มีปลาไล่กัดลูกปลาอยู่มุมนู้นนะครับ เพื่อนลองไปตีดู เฮ้ยเฮ้ยปลาดึงปลาดึง เดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนว่าแล้วมันจนได้
จะวัดอะไร
ว่าแล้วมันวน ปลาดึงนะครับ
แล้วเข้าเหยื่อ วิ่งก่อน
หยุดปะหยุดปะ
เดี๋ยว
Three, two, one. เปิดเบรกเหรอ
บอ
เอา อยู่ เอาแล้วครับคุณผู้ชม เอาแล้วครับ
ปล่อยเบรกหน่อยนะสายเล็ก หวานหน่อยหวานหน่อย
ว่าแล้วมันวนเหยื่อ โอ้ยป๊อกผมว่าแล้วมัน
ปอกก็เอา เดี๋ยวสวิงก่อน
โอ้บ่ป๊อกเด้อนี่
ป๊อกป๊อกป๊อก เออ
โอ้หวานเยอะ
มันพันสายพันคันเละ โอ้ยวัด ดีนะเอามือกำลอกไว้หน่อยนึง
โอเค
ไม่ปามแล้ว
เอาตีนี่ก็เอาไว้นี่ อีกระม่วนดู
ไอ้ยะ ของแท้ ปลาชัวปลาถือกล่อง โอเคครับได้นะครับ
กินนะ กินยัง
เนี่ยครับ เมื่อกี้ตั้งกล้องใหม่ ประมาณ3 นาทีครับกินเลย เห็นปลามันเข้าเหยื่อนะครับ เอาจริงครับ เหยื่ออกไก่นะครับไม่มีเลือดถ้ามีเลือดนี่น่าจะ แจ่มกว่านี้ ก็ตัวไม่เล็กครับผม ตัวนี้ไม่น่าจะถึงโลด้วยซ้ำนะ ถ้าไม่กินลึกนี่วัดไม่ค่อยติดเลยเนี่ย โอเคเอาปลามาโชว์หน่อย
นะครับ
เนี่ยครับ สุดยอดครับ
น่าจะได้อยู่ประมาณโล
ประมาณครับไม่เกินโลนึงครับประมาณโลนึงแหละแต่ไม่เกินแน่ๆสุดยอดครับผมโอเคเดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับ
สุดยอด
ครับตอนนี้ผมก็ กับเพื่อนก็ลงเบ็ดเพิ่มเป็น จาก2คันเป็น4คันนะครับพอดีมันมี น้าเขามาตกเหยื่อสดแล้วเขาลืมเก็บ ตัวเบ็ดนะครับเห็นเบ็ดเปล่าที่เขามาตกเหยื่อสดไว้2อันนะครับผมเป็นสายสลิงพร้อมเลยก็เลย เอามาใส่คันตีเหยื่อสดกันเป็นอกไก่นะครับ นั้นสงสัยน้าเขาลืมไว้ครับผมก็เลยเอามาใช้เลย ครับก็เดี๋ยวติดตามชมว่าพวกเราจะมีผลงานเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ กับเหยื่อสด ตกชะโด PE 2นะครับผม PE 2ครับ <laughs> EP 2นะครับ <laughs> จากช่องฟิลสายอ่อนฟิชชิ่งนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับทีมงานสายอ่อนเดี๋ยว ติดตามชมกันต่อนะฮะ
ว่าท่วมป่ายเนาะนี่น้ำนี่นะ
คนลึกเหรอ
ได้ใส่ประโยชน์ดีๆเถอะวะ แม่จ๋า หาหญ้าอ้วนนี่นะเจอไหม
ยัง
เอาเปิดจู
เร็ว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 สิ บ้านเรานี่ อ่านคอมเมนต์
อีกวันหนึ่งลงน้ำยาด้วยดีกว่าปะ
โอ้ย ไม่วัดซ้ำอ่ะ
โอ้โห
อย่าว่าไม่ซ้ำเลย ไปนู่นแล้ว เฮ้ยปิดเบรกไว้มันเป็นเอ็นด้วยแหละ ก็กินถูกคันเนาะ
สองรอบแล้วนะคันเนี้ยสองรอบแล้วนะ
ปิดกล้องก่อนปิดกล้องก่อน ไปนู่น
เสียดายครับผม พลาดครับ
มันใหญ่ไปอ่ะ
เบรก เปิดหวานไปนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เสียดายครับ ไม่โดนปากปลาเดี๋ยวเอาใหม่ครับผม
ปูหมอกมันหายกัดหายไก่
เองกี่ปอนด์บ้าง
ฮะ20
เนี่ยข้าวเหนียวกำลังดี เมื่อกี้ก็หวานเกิน
หาหอมมันจะโหมดกูเลี้ยงก่อนนะอูเลี้ยงรถก่อโห จวนอูเลี้ยงมาบอล <laughs> ไปบ่ถูกเขาอ่ะก็เนี่ย
เอาต้องพูด
เนี่ย
เนี่ย ที่
แรงด้วยนะ
เออ
แม่งวิ่งปุ๊บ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 ก็ตัวใหญ่ วัดขึ้นมา เอาเป่าเลย มันก็ดึงส่วนอยู่ดิ
แต่มันน่าจะคาบเหยื่ออยู่
วัดซ้ำตั้งหลายรอบปลายังอยู่เลยขนาด ดึงอยู่ท้ายลอย
ปีกยาว
ฟิวสายบอด พูดไม่ทันขาดคำไม่ดี ของเจ้าของคันกับบ่ว่างอยู่นำแจ๊กที รอบแรกก็ไปยืนอยู่นู่นรอบนี้ก็เย็บเป้าของเกง
ใครแน่
ดีนะหอยไม่เตะ
มดนี่เดี๋ยวเอาไปซื้อนี่เอาไป ร้านอยู่หน้าวะเนาะ
โอ้
มันจะยึดบอกว่าใช้รถมันตัวเนาะ
โอ้โหกูตกใจด้วยว่าสายวิ่ง
หาเล่นบัดจ้างหอลอกนะ
ตัวไหนนี่ ตี ตัวใหญ่เนี่ย โอ้โห
ไม่ไหวไม่ไหวตีนจะแตก เสียวแวบเลยเมื่อกี้เหยียบหอยดีนะไม่แตก น่าจะเป็นเม็ดที่บัส บอกตอนนั้นแหละที่เม็ดน้อยๆ คิดว่าตัวเองไม่เปิดกล้องไว้เลยนะ เอาตั้งกล้องปลากินพอดี เอา ส่งยาวๆเลยนะครับ หวาน อีกแล้ว โอ้เนื้อไก่มันไม่ทะลุนะครับ
อ่อนจริง ส่งยาวมากนะครับแต่เบ็ดมันไม่ทะลุครับเบรกมันหวานด้วยครับมันไม่เข้า ตัวเบ็ดไม่เข้าปากปลานะ
Hey!
เมื่อกี้มันหลุดนะครับนะก็ เสียดายนะครับ ผมทำหลุด2รอบแล้วนะ แล้วปลามันกินจังหวะที่มาตั้งกล้องพอดีครับ เสียดายมากเลยครับ เมื่อกี้ผมไปหาตีเหยื่อปลอมมานะครับ แล้วตัวนี้ไอ เบ็ดมันไม่เข้าปากปลานะครับ มันไม่ทะลุตัวเหยื่อเหยื่อเกี่ยวใหญ่เกินไปนะครับ ผมก็ มือใหม่อยู่นะครับ ยัง ไม่ค่อย ถนัดเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวลองดูครับผม เราจะมีผลงานกันอีกหรือเปล่า ตอนนี้ก็ บ่ายโมงนะครับ บ่ายโมง 10 นาที เดี๋ยวเรามาดูกัน พอดี ทางน้าบาสน้าหนุ่ยเขาไปซื้อข้าวนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันต่อนะครับ เสียดาย นี่ครับ ถ้าปลาไม่กินคนก็จะกินแล้วนะครับ จัดโดยเชฟหนุ่ยครับ เชฟหนุ่ย ก็เราลงเหยื่อ ชุดใหม่ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ผมไปตีไว้ฝั่งนู้นคันเดียว คันหนึ่ง เดี๋ยวรอดูปลาจะเข้าหรือเปล่า นะครับ
อะไรอ่ะ ถ่ายอ่ะเอาไม่ถ่ายภาพนิ่ง
งำ
ไปครับ
อร่อยนะ อร่อยพอดีเลย เชฟหนุ่ยเชฟหนุ่ย เนี่ยครับ หมูย่างนะครับ
อร่อยนี่กะเหมาะขนาด
<laughs> ลำเต้ๆครับ เปลี่ยนเหยื่อได้ผลเลยเนี่ย ว้าว น่ากินไหมครับนานะ หอมมากเลยครับ หมูย่างเป็นหมูสามชั้นนะครับผมมีมันด้วย นี่ เชฟหนุ่ยเชฟหนุ่ยเป็นคน จัดการ
คู่แข่งกับเชฟป้อม
<laughs> อ่ะ โอเค โอ้ยกางเกงกระเป๋าแตะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเหยื่อชุดใหม่นะครับ แล้วก็ เนี่ยมากินข้าวกัน เสียบลาย
อร่อยครับ อร่อย
ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อชุดก่อนนะครับ ได้เลือดมาแล้ว เปลี่ยนชุดใหม่
พอไหม หนัก
เดี๋ยวให้กัน
อุ้ยได้กลับบ้านก่อนเด้อ กินท้อที่ไปสองเลย คลิปกี่นาทีแล้วเนี่ย กี่นาที
8
เอ้า8 นาทีเอง
ใช่8 นาที 40
8 นาที40นี่เขาว่าอย่างนี้ ออกผมว่าสองคันนี้ ผมว่าเอาเท่ เอาแล้วเดี๋ยวปล่อยยาวๆปล่อยยาวๆว่าแล้วมันเข้าเหยื่อ หยุดเดี๋ยว เอาเมื่อกี้คือลากไปแล้ว ปล่อยอีกปล่อยเลยเผื่อมันย้อนปล่อยเลย ปล่อยไปเลย ทิ้งไว้เลยทิ้งไว้เลย ว่าแล้วปลามันเข้าเหยื่อ ไปแล้ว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  ปลาเข้าแล้วครับ ส่งยาวๆส่งยาวๆ โอ้โหเราเข้าคันเอ็นซะด้วย ส่งอีกส่งอีก ตัวไม่ใหญ่หรอกลากช้าอันนั้นลม ดึงไปสัก3 รอบดิปิดวัดเลย รอตึง ก็หาเลยก็หาเลย ดู
ใหญ่ว่ะ
อุ้ยใหญ่เหรอเปิดหน้าลอกหน่อย น่าจะอยู่นะ เอาไซส์สวยโอ้โหรถดึงเข้าต่อด้วย ยังไงยังไง ออกไหม อย่าบอกว่ามาแต่ต่อ
อย่าว่า
มาแต่ต่อ
มา
เหรอ เอาอยู่
สวยสวย
อุ้ย <laughs> ไซส์เดิม ใหญ่กว่าเดิมอยู่ สวยงามครับ เฮ้ยคันเอ็นนี่มันหมานจริงๆ <laughs> คันใหญ่ๆไม่กิน อ่ะโชว์ปลาก่อน
นั่นลอกให้กัน เนี่ยที่เขียน
จับเลยก็ได้ไหม กิบเถอะ เนี่ยไซส์นี้เนี่ยเยอะเนาะที่มันกัดลูกปลาเนี่ย
นี่ใส่ เลือดอาบสิครับ
นี่โดนอีกแล้วครับแต้มที่สอง โอเคครับ
สวยๆครับ
ใส่
ตัวนี้ประมาณโลกว่า
ประมาณโล ประมาณโลหนึ่งโลสองไม่เกินนั้น ใหญ่กว่าตัวแรกนิดนึง